สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คนไทยทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง ไอ้อะไรนะภูผาจังไร Channel อะไรเนี่ย ภูผาจังไรจัดให้นะครับที่มันออกมาตั้งชื่อคนนู้นคนนี้ นะฮะแล้วออกมา ชี้คนนู้นผิดคนนู้นชั่ว คนนู้นเลวคนนี้ไม่ดี แต่มึงไม่เคยคิดสิ่งดีๆบ้างเลยนอกจากว่าจะมาอาศัยแสงเขา หาแสงโดยวิธี โอ้ คือคนเราเนี่ยนะมัน มัน ไม่ได้รับการปลูกฝังสิ่งดีๆใส่สมองอะ พอคิดจะทำอะไรแต่ละอย่างมันก็จะคิดไปทางที่มันชั่วๆคิดไปทางที่มัน ผิด ผิดประเภทไปกับคนอื่นเขาอะนะอย่างเช่นไอ้หมอเนี่ยไอ้ภูผาจังไร จัดให้นะ ที่ออกมาพูดถึงอ่ามือมือปราบ จอนนี่มือปราบนะครับ ว่าจอนนี่มือปราบอะไรนะ บอกว่า ไปพูด ไปว่านายกด่านายกเสร็จ โดนบีบให้ออกก็เลยรีบชิ่งลาออกไปก่อน ไอ้ไอ้น้อง มึงไปศึกษาข่าวให้มันดีก่อนนะก่อนที่จะออกมาวิจารณ์คนอื่นเขาเนะ่ะ จอนนี่มือปราบอ่ะเขาเตรียมตัวลาออกตั้งแต่ปีไหนแล้ว เขาแจ้งไว้ตั้งแต่ ปีไหนแล้ว เพราะอะไร เหตุผลคือเพราะระบบ ระบบที่มันไม่เคยได้กันไม่เคยได้ปรับปรุงสักทีไม่เคยได้ทำให้มันดี ขึ้นมาสักทีระบบตำรวจที่ยัง แย่งชิงเก้าอี้กันอยู่ ระบบตำรวจที่ เปลี่ยนกฎหมายไปมา เอาอย่างนี้ดีกว่า มึงออกมาด่าว่าคนนู้นชั่วคนนี้เลยออกมาว่าจอนนี่ไม่ดี ออกว่า พูดถึงทั้งคุณอี้ทั้งคุณหนุ่มนะครับ แต่ ด้วยความที่มัน ความคิดเจ้าเล่ห์ไอ้พวกหัวหมออ่ะมันก็ไม่กล้าเอาชื่อจริงมาพูดนะ มันไปตั้งชื่อคนนู้นคนนี้นะ จะบอกอย่างนี้ดีกว่านะ มึงจะไปรู้อะไรมาจากไหนกูไม่รู้ ชั่วเร็วยังไงกูไม่รู้ แต่กูเห็นสิ่งดีๆที่เขาทำเพื่อสังคม อย่างจอนนี่มือปราบ กูเห็นเขาทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม ถามว่ากูชอบไหม ชอบมากไหมกูไม่ได้ชอบมากหรอกกูก็ชอบนับถือศรัทธาในสิ่งที่เขาตั้งมั่นทำเพื่อสังคมทำเพื่อประชาชน นะเขาทำ สิ่งดีๆเยอะ เยอะจนมันนับไม่ถ้วนนะมั้ง คนเราถ้ามันไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ มันจะไม่มีทางที่จะ มีแสงสว่างได้ถึงทุกวันนี้หรอก เขากินอยู่กับโจร เขาคลุกตัวอยู่กับโจรเพื่อที่จะ ปกป้อง ประชาชนปกป้องราษฎรเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ปกป้องประชาชน จากคนที่มันคิดทำชั่วทำเลว นะ มึงอะ มึงเคยคิดทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมเหมือนเขาบ้างไหม กูถามมึงนอกจากว่ามึงจะออกมา ด่าคนโน้นทีคนนี้ทีเพื่อจะเรียกแสงให้ตัวเองให้เขาสนใจอ่ะเรียกร้องความสนใจในทางที่ ชั่วๆนะ ทางที่ผิดๆอะนะ มึงทำอะไรเพื่อสังคมบ้างหรือยัง ออกมาวิจารณ์คนอื่นมึงต้อง ทำเพื่อสังคมไม่ได้เศษเสี้ยวขี้เล็บเขาก่อนนะ กูไม่รู้หรอกทุกคนมันมีเบื้องลึกเบื้องตื้นหมดแหละ ทุกคนมีแดงมีดำติดตัวทุกคน แต่ ความขาวสะอาดที่เขามีมันเยอะกว่า นะ มึงจำไว้นะ มึงอย่าเอาความอิจฉาของตัวเองนี่ มา ชี้คนโน้นชั่วคนนี้เลว ทุกคนมึงไม่เคยคิดชั่วเหรอมึงเกิดมานี่มึงดีประเสริฐเลิศเลอเลยเหรอ คนที่มันมองคนอื่นว่าชั่วได้เนี่ย ก็แปลว่าตัวเองมันชั่วกว่าเขาอีกนั่นแหละคือความคิดของมนุษย์ กูมันก็ไม่เข้าใจนะ สังคมสังคมนี้มันก็แปลกนะ พอมีคนออกมาทำความดีทำเพื่อสังคมทำเพื่อบ้านเมืองประเทศชาติ พอมีคนทำดีมีคนชื่นชมเยอะๆมักจะมีไอ้กลุ่มคนพวกเนี้ยออกมา วิจารณ์แต่มันไม่ได้อะไรหรอก มันวิจารณ์เพื่ออะไร เพื่อให้คนสนใจมัน ที่มันคิดต่างเพราะมันมันคิดหาวิธีที่จะดังหรือจะมีแสงในทางที่ดีกว่านี้ไม่ได้ คนมันคิดได้อยู่แค่นั้น มันก็เลย ออกมาวิจารณ์คนที่เขามีชื่อเสียง เพื่อให้มีคนสนใจมัน มันน่าจะคุ้มมั้ง กับการโดนเขาด่า ทุกคนน่ะมันมีด้านมืดด้านด้านลบ ด้านขาวสะอาดมีหมด ทุกคน มันไม่มีใครหรอกเกิดมาแล้วคิดดีได้เลยอ่ะ มันไม่มีใครหรอก ที่มันเกิดมาแล้วมันจะไม่รู้จักคำว่าชั่วไม่รู้จักกับสิ่งไม่ดี มันต้องรู้จักกันทุกคน <coughs> ไม่เว้นแม้แต่มึงเผลอๆมึงชั่วกว่าอีกขนาดความคิดจิตใจของมึงสันดานของมึงยังชั่วเลย มันชั่วยังไงชั่วว่าคนเราเนี่ยถ้ามันดีจริงมันจะไม่มองคนอื่นว่าชั่วหรอก ถ้ามันมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือมีโคตรเหง้าเราก็สั่งสอนปลูกฝังสิ่งดีๆมาอยู่ในสมองมันจะไม่มองคนอื่นว่าชั่ว มันจะมองเห็นคนอื่นทำดีแล้วมันจะรู้สึกว่าเออคนนี้ อยากช่วยเหลืออยากเป็นเหมือนเขาวะ <coughs> อยากทำได้เหมือนเขาวะ นั่นคือคนที่ได้รับการปลูกฝังสิ่งดีๆมา แต่คนที่มันออกมาคิดต่างจากคนอื่นที่ ผิดแปลกแปลกจากคนอื่นตั้งแต่เรื่องคุณกันแหละไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่แค่มึงนะก็พูดนะก็พูดถึงทุกคนเนี่ยที่มันชอบออกมาเห็นต่างจากคนที่เขาพยายามทำเพื่อสังคมเพื่อคนอื่น ทำความดีเพื่อ ประเทศชาติบ้านเมือง <coughs> มันจะมีคนกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มคนที่มันอิจฉาริษยา คือที่จริงมันน่าเห็นใจนะมันมีปมด้อย ปมด้อยตรงไหนปมด้อยตรงที่มันไม่มีพ่อแม่คอยปลูกฝังสิ่งดีๆใส่สมอง จอนนี่มือปราบเขาประกาศจะลาออกตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว เป็นปีแล้วล่วงหน้านะ และการที่เขาจะวิจารณ์ใครเนี่ย สำหรับกูแล้วกูคิดว่ามันมีเป็นสิทธิ์ของเขาอะ กูยัง กูจะบอกให้นะ กูนี่เพื่อไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว กูยังวิจารณ์อุ๊งอิ๊งเลยกูยังวิจารณ์นายกเลย เพราะบางเรื่องมันไม่เหมาะสม ถ้ามึงเป็นใครอ่ะ มึงไปตัดสินเขาอ่ะมึงไป พูดถึงคุณหนุ่มพูดถึง คุณอี้อะไรเงี้ย มึงทำสิ่งดีๆให้มันได้ได้เสียเสี้ยวพวกเขาเหล่านั้นก่อนนะ อย่างแรกเลยมึงต้องไปบุกรมนิสัยตัวเองสันดานตัวเอง ไปหันหาสิ่งดีๆใส่ตัวเองบ้าง อย่าเอาแต่เวลานี่มาคิดหาวิธีเรียกแสงให้ตัวเองหรือวิธีผิดๆนะ ฝากไว้ด้วยนะ คนคนเกลียดคนทำความดีแบบมันมีไม่เยอะหรอก แต่คนที่เขารักคนที่สร้างความดีเพื่อสังคมเพื่อประโยชน์ประเทศชาติบ้านเมืองนะ เขาเยอะกว่ากลุ่มคนพวกมึง ผมฝากให้คิดด้วยครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ